ตำรวจภูธรกันตังจังหวัดตรังเร่งสอบปากคำ2เยาวชนชายอายุ 14 ปีและ 15 ปีที่ก่อเหตุบุกยิงคู่อริก่อนที่จะนำภาพของผู้เสียชีวิตนั้นไปโพสต์ลงโซเชียลค่ะ เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุนั้นมาจากความขัดแย้งในเรื่องของยาเสพติดค่ะ ตำรวจภูธรกันตังจังหวัดตรังเร่งสอบปากคำ2เยาวชนชาย อายุ 14 และ 15 ปีค่ะ หลังร่วมกันใช้อาวุธปืนยิงนายรุ่งเรืองอายุ 33 ปีเสียชีวิตภายในสวนยางพารา พื้นที่ตำบลบางสัก ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการพบศพเมื่อประมาณช่วงเที่ยงวานนี้ โดยสภาพศพผู้เสียชีวิตมีรอยถูกยิงที่บริเวณศีรษะ และหน้าผากถูกตีด้วยของแข็ง ส่วนบริเวณลำคอมีแผลถูกแทง1แผลค่ะ จากการสอบสวนเยาวชนทั้งสองคนได้ให้การรับสารภาพนะคะว่าเป็นผู้ที่ ลงมือยิงก็คือเยาวชนชายอายุ 14 ปี ส่วนเยาวชน 15 ปีก็ทำหน้าที่ขี่รถจักรยานยนต์ และหลังก่อเหตุก็ได้มีการนำเอาภาพของผู้เสียชีวิตนั้นไปโพสต์ในโซเชียล จนนำมาซึ่งการเข้าจับกุมของเจ้าหน้าที่ พร้อมกับของกลางอาวุธปืนขนาด.32 ที่ใช้ในการก่อเหตุ สาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากการที่เยาวชนทั้งสองคนนั้นเกิดขัดแย้งกับผู้เสียชีวิตเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดค่ะ จนลงมือก่อเหตุขึ้นเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและร่วมกันครอบครอง และพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ